สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมาทำเมนูผัดฟักทองใส่หมูสามชั้น นิดมีทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจจะทำเมนูนี้นะ ใบนางรักก็จะมีอยู่ตู้แช่แข็งนะคะ ส่วนฟักทองด้านหลังถ้าใครเห็นคลิปก่อนๆเนี่ยก็จะเห็นอยู่สองลูกนะ ตอนนี้ก็เหลือลูกเดียวนะคะ ช่วงนี้จะเป็นใกล้ๆกับเทศกาล Halloween ก็จะมีฟักทองหลายรูปแบบขายตามร้านต่างๆนะคะ จะมีราคาถูกราคาแพงก็แล้วแต่นะ นิดก็เลือกมานะคะ คือไปเจอลดราคาก็ซื้อมา ครั้งแรกที่ไปซื้อมาลูกแรกเนี่ยก็จะราคาสูงหน่อยนะ มันก็แล้วแต่ช่วงนะคะ แล้วแต่ว่าร้านไหนเขาลดราคาด้วย วันนี้ก็ตั้งใจมากที่จะทำเมนูนี้นะคะ เพราะว่าน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าก็ชอบกินนะ แต่ว่าเด็กๆจะไม่กินหมูสามชั้นนะคะ เขาก็จะกินฟักทองกับน้ำซุปนี่ก็จะใส่น้ำเยอะๆหน่อย แล้วก็เหมือนกับผัดนานๆให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้ายังไงมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวที่แม่นิดทำมาให้นะคะ นี่ก็จะใช้ตัวนี้จะได้ไม่ต้องใช้กระเทียมสับนะ ประมาณ เท่านี้ก็พอนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะคะ หมดเลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหอม แล้วก็สุกประมาณนึงนะคะ ต่อไปก็เติมน้ำปลาเข้าไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆ นี่ใส่น้ำปลาเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าฟักทองของเราเยอะมากนะ กระมังใหญ่เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ผัดไปให้เรื่อยๆ เดี๋ยวเราชิมรสทีหลัง หมูสามชั้นเริ่มโอเคแล้วนะคะ ก็ใส่ ฟักทองลงไปเลย คนให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำร้อน อันนี้ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็ยังร้อนอยู่ ใส่เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าใช้เวลานานกว่าเขาจะสุกนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอให้เดือดแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง เดือดแล้ว คนนิดนึง เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ จากที่เห็นเนี่ยฟักทองเขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่จะชิมรสนิดนึง ก็ตามชอบนะ นี่เป็นคนกินรสจัดนะคะ นี่จะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะ เพราะว่าตัวฟักทองเขาก็จะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่ว่านี้จะเติมรสดีอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่เป็นคนชอบกินน้ำเยอะๆนะ แล้วก็เด็กๆชอบกินน้ำฟักทองขยำกับข้าวนะคะ ก็เลยจะเห็นมีน้ำเยอะนิดนึง และนิดก็จะใส่นางรักแช่แข็งเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิม นิดปรุงรสตามชอบอย่างที่นิดชอบนะคะ ก็จะใส่น้ำปลารสดี ไม่ต้องตัดน้ำตาลทรายหรืออย่างอื่นเลย โอเคแล้วนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้ว หน้าตาฟักทองผัดของนิดก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ปิดเตา มาชิมฟักทองกันนิดนึงนะคะ จากที่นิดใช้ช้อนทิ่มดูเนี่ย หรือไม้ทิ่มดูเขาสุกแล้วนะ นี่เลยนะคะ ร้อน ควันขึ้น อืม ฟักทองหวานมันมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นฟักทองฮอกไกโดนะคะ ก็ที่เยอรมันเนี่ยจะเห็น ช่วงใกล้ๆ Halloween มีขายเต็มเลยนะ นี่ก็ซื้อมานะคะ ราคาถูกบ้างแพงบ้าง เป็นคนที่ชอบกินฟักทองนะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะปอกฟักทองทำนะ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ โอ้โห ปอกทีนี้เจ็บข้อมือเลยนะ ใช้เวลานานมากนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ